สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับก็มา review กันต่อนะครับสำหรับคุกกี้อ่ารสซากุระนะครับหลังจาก review คุกกี้รสชูครีมเสร็จเรียบร้อยครับก็คือตั้งแต่อัปเดตมามันอัปเดตมาสามตัวด้วยกันก็คือคุกกี้รสแสงจันทร์อีกตัวซึ่งเราต้องอ่าสุ่มชิ้นส่วนโบราณเอ้ยต้องเก็บสะสมชิ้นส่วนโบราณแล้วก็สุ่มให้ได้รางวัลชิ้นนี้ถึงจะได้คุกกี้ตัวนี้มาฟรีๆครับคุกกี้แสงจันทร์นั่นเองโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าครับคุกกี้รสซากุระเราต้อง อ่าถ้าอยากซื้อได้ด้วยเหรียญในเกมนะครับเราต้องอ่ามีสมบัติเกรด S ที่วิวัฒนาการแล้ว ยี่สิบ ชิ้นนะครับหรือว่าจะวิวัฒนาการจาก ขอบทองมาเป็นขอบ S ก็ได้นะครับอันนั้นอันนั้นมันก็นับเหมือนกัน ความสามารถของคุกกี้รสซากุระครับจะผลิตเยลลี่ซากุระและบินไปข้างหน้าตามระยะเวลาที่กำหนดก็คือเมื่อเกจเต็มบนหัวนะครับมันจะกางร่มแล้วก็บินพุ่งไปข้างหน้าครับซึ่งร่างเราจะเป็นอมตะชั่วขณะแล้วก็มีเยลลี่ซากุระโปรยลงมาเก็บมากมายซึ่งคะแนนของมันนะครับเยอะแยะสุดๆครับแล้วก็ เมื่ออยู่บน bonus time ครับจะมีไอเทมพิเศษครับก็คือพลุดอกนะครับอันนี้ผมขอเรียกว่าพลุดอกแล้วกันหรือว่าเรียกอย่างเป็นทางการก็อ่ะ ปาร์ตี้ดอกซากุระประมาณนั้นนะครับก็คือคล้ายๆพลุดาวนั่นแหละแต่มันจะสุ่มออกมานะครับมันมาไม่แน่นอนนะครับแต่ในแต่ละครั้งที่ขึ้น bonus time สมบัติที่แถมมาจากคุกกี้รสซากุระครับเมื่อ login ครั้งแรกต่อวันจะได้อ่ามีโอกาสได้รับ booster set ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าบวกเก้าก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เรามาดูความสามารถของเพชรถ้วยชาดำกันครับทุก สามสิบเอ็ด วินาทีจะผลิต potion ตัวอักษรนะครับอันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ ทุก สามสิบเอ็ด วินาทีจะผลิตขวดเลือด potion ที่มีพลังชีวิตถึง สามสิบ หน่วยแล้วก็ มีตัวอักษรอยู่หนึ่งตัวครับที่เราเก็บแล้วไม่ซ้ำกับของเดิมที่เรามีอยู่แล้วนั่นเองครับก็สมมุติว่าเรามี อ่าขาดหนึ่งตัวอักษรเงี้ยถ้าเราเก็บขวด potion เนี้ยเราจะได้ขึ้น bonus time ทันทีนั่นเองก็คือคล้ายๆเค้กท่อนไม้นะครับประมาณนี้เลยแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะได้พลังชีวิตถึง สามสิบ หน่วยต่อชิ้นซึ่งดีกว่าเยอะครับ สมบัติที่แถมมาจาก อ่าอ่าเจ้าถ้วยชาดำนี่นะครับจะเพิ่มโอกาสในการปรากฏเยลลี่หมีสีชมพูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีบวกเก้านะครับก็คือคล้ายๆหมวกสีชมพูของไอ้เนี่ยพิงช็อกโก้นะครับ โอเค combo โบนัสของคู่นี้ครับลดความเสียหายเมื่ออ่าจากการชนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คืออึดขึ้นเมื่อเราชนนั่นเองโดยสมบัติในคลิปนี้จะใช้ แบบนี้นะครับจะเน้นคะแนนพุ่งๆแล้วกันครับสมรุ้งกับกระป๋องรุ้งครับ โอเคไปดูกัน คุกกี้รสซากุระครับถ้าเรากด Fast Start มันจะพุ่งด้วยอ่าบินพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็โปรยกลีบซากุระออกมาครับถ้าเราเก็บคะแนนนะครับเราต้องกดนะครับเพราะว่าได้คะแนนสูงจริงๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้โอเคนะครับ เนี่ยครับกดไปเลยครับแล้วดูคะแนนนะครับ ดูคะแนนนะครับ ว้าว สิบสี่ล้านเลยครับ โอ้โห กดแค่ทีเดียวครับ ผมนี่นึกว่าเซตขี่สัตว์นะเนี่ย คะแนนมาขนาดนี้ครับ <laughs> เซตขี่สัตว์นี่อายไปเลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้อานมงอานม้าอะไรเนี่ย ใช้ <laughs> สมรุ้งกับกระป๋องรุ้งนะครับ อันนี้ ก็ดูครับ เวลาเจ้าคุกกี้ซากุระเกตเต็มครับ จะกระโดดกลางร่มแบบนี้นะครับ แล้วก็บินไปข้างหน้าครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ความสามารถของมันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ เนี่ย มันจะชาร์จเกตนานนิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ทำคะแนนได้โอเวอร์มากๆครับ ทำคะแนนได้ดีครับ ใครที่ยังไม่มีครับ ผมว่าลงทุนใช้คริสตัลสอยมาเลยก็ดีนะครับ บอกเลย <laughs> ทำคะแนนดีจริงๆครับ แนะนำเลยครับ ต้องมีทุกคนนะฮะ ตัวนี้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสมบัติเกรด S สองชิ้นก็ตามครับ เราใช้ อ่า คริสตัลสอยมาเลย เพราะว่าเนี่ยเราซีซั่นใหม่เนี่ยมีเพชรฟรีเยอะแยะครับ เราก็จัดเต็มเลยครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าตัวนี้ทำคะแนนได้สุดๆครับ ในตอนนี้นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่านี่ครับ ปาร์ตี้ดอกซากุระบน bonus time อย่างที่ผมบอกครับ มันจะสุ่มออกมานะครับ ทุก bonus time เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น bonus time ลูกไฟ bonus time ปกติแบบนี้หรือว่าโบนัสพิเศษตอนเลือดกระพริบนะครับ ก็คือโบนัสหมีนั่นเอง แต่ด่านนี้มันไม่มีโบนัสหมีนะครับ เพราะว่ามันจะมีพระจันทร์เสี้ยวแทนนั่นเองครับ เรามาดูสังเกตตัวอักษรแล้วนะครับ สมมุติว่าเดี๋ยว ตอนเราเก็บ potion นะครับ มันจะไม่ได้อักษรซ้ำเดิมนะครับ เราจะได้อักษรเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวฟรีๆนั่นเองครับ เมื่อเก็บ ไอเทมขวด potion ตัวอักษรจากถ้วยชาดำนะครับ เห็นไหมครับว่าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวคือตัว ไอ ครับเมื่อกี้ครับ ก็ทำให้เจ้าซากุระเนี่ยมีโอกาสขึ้น bonus time บ่อยขึ้น แล้วก็มีผู้ผู้ดอกมากขึ้นนั่นเองครับ มีโอกาสเก็บผู้ดอกได้มากขึ้นนะครับ ผู้ดอกก็คือปาร์ตี้ดอกซากุระนะครับ โอ้โห เจอแต่กล่องไม้อะเซ็งเลยครับ อยากได้ชิ้นส่วนโบราณครับ เพราะว่าผมอยากได้คุกกี้แสงจันทร์อย่างมากครับ จะได้มา review ให้เพื่อนๆชมกันอย่างรวดเร็วไงฮะ ถ้าผมได้ชิ้นส่วนแล้วเปิดเจออย่างเงี้ย ต้องใช้ดวงพอสมควรครับ แต่ว่าเจ้าภูตอัคคีนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ผมต้องเปิดถึง สิบ ครั้งนะครับ ถึงจะได้ภูตอัคคีมาครอบครองครับ ซึ่งดวงกุดสุดๆครับ แต่ว่า อ่า สำหรับดอกไม้ เอ้ย คุกกี้สาวเจ้าป่านะครับ ผมใช้เพียงแค่ สี่ ครั้งนะครับ เปิดแค่ สี่ ครั้งครับ ได้คุกกี้สาวเจ้าป่าในเกาะ episode ที่สองนะครับ โอเค คลิปนี้ครับ เลือดหมดไวครับ เพราะว่า ในคลิปที่แล้วที่ใช้คุกกี้ชูครีมนะครับ มันเกิดบั๊กนะครับ ทางเกมบั๊กและได้แก้ไขกันไปแล้วครับ ก็คือตอนนั้นเลือดลดช้ามากเกินไปครับ ซึ่งทางเกมแก้ไขแล้วหายเป็นปกติแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เลือดลดไวแล้วครับ ซึ่งคะแนนที่ได้ใน ranking เมื่อกี้มันมาจากการบั๊กนั่นเองครับ สามร้อยยี่สิบ กว่าล้านนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเล่น <laughs> เล่นไปทำคะแนนดิบ สามร้อย กว่าล้านเด้งออกไปเลยครับ แล้วก็อัพ patch ใหม่ครับ มันอัพ patch ใหม่อัตโนมัติ แล้วก็เข้าเกมได้คะแนนมันไม่บันทึกนะครับ จบ สี่ร้อย กว่าล้าน สี่ร้อยหกสิบ ล้าน <laughs> ตกใจหมดเลยครับ โอ้โห ผมเห็นแล้วครับว่ามันแปลกๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคุกกี้รสซากุระ เป็นตัวที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ ทำคะแนนได้สุดโตะสุดติ่งครับ ทุกคนต้องมีไว้ครอบครองครับ บอกเลยครับ ใครที่ อ่า ไม่ผ่านเงื่อนไขการปลดล็อกก็ใช้คริสตัลสอยไปเลยนะครับ คุ้มนะครับ คุ้มมากบอกเลยครับ แนะนำสุดๆ โอเค คลิปนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการ review สั้นๆครับ เนื่องจากเลือดมันหมดไวกว่าคลิปที่แล้วเยอะ <laughs> เนี่ย มันเกิดบั๊กกันนะครับ ทำให้คะแนนสูงเวอร์นะครับ เมื่อกี้ก็น่าจะรีสกอร์ไปเลยนะ ไม่น่าเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม